งานแต่ง เออ
ยาคือทันสมัยแต่ว่า
เอ้ย คุณมาอ้อย คันอยากด่าผัวก็ด่ากูโลดติ
ว่าสิวะนะ ถ้าอยากด่าผัวก็ด่ากูโลด ว่าสิวะ
หนีนะ หนีนะ คนแห่งตาย งานแต่งจ้า งานแต่งทางภาคอีสาน
มื้อแลงข่อยสิไปส่ง มื้อแลงข่อยสิไปส่งดอก เอาไปกินมาได้บ้านเจ้าของ
ค่าดอง 50,000 กำลังสมบัติสมมาผู้เฒ่าผู้แก่ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ทั้งปู่ทั้งพ่อบัดนี้จักสิเฮ็ดจั่งใด มาแม่ ยับมา ยับมาหาแม่เฒ่าใหญ่ มาหา มาหาใหญ่ ยับมา ยับมา ยับมา
เออ
อีหล่าพากัน อย่าพากันกราบสามเทื่อเด้อ กราบห้าเทื่อ กราบห้าเทื่อ กราบพ่อกราบแม่ พระอยู่ในบ้านนี่ เพิ่นให้กราบห้าเทื่อ พระอยู่บ้านกราบเพิ่นลงไป เออ ห้าเทื่อ มันบ่แม่นพระพุทธพระธรรม พระพ่อพระแม่เฮา
เออ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังสมบัติสมมา ย่า ประเพณีทางภาคอีสานจ้า แต่งงานกัน แต่งงานง่ายๆ บ่ได้ยาก แม่เฒ่านี่ก็ย่างไปย่างมาอยู่แหละ
แม่หาเมีย เออ ไปเฮ็ดไปสร้างเอาละ สร้างอยู่พี่ก็สร้าง
ประเพณีทางภาคอีสาน อันนั้นพี่สาว พี่สาวเจ้าบ่าว พี่สาวนี่เนาะ ใหญ่เนาะ
มื้อแลงไปจะไปส่งดอก
เออ
มื้อแลง มื้อแลงไปจะไปส่งดอกเด้อ มื้อแลงจะไปส่ง
อ่ะ นั่งอยู่หั่นแหละ ผู้คำยาก็ได้ ลุกมากินข้าว
เตรียมข้าวเตรียมข้าวเอารถมานี่
ลุกมากินข้าว เออ นี่ล่ะ พากันมาหยังก็ล่ะ เออ
มันได้แท้มันลงหัวเขา เดือนนู้นน่ะหน้าลงต้องอยู่นะ เอาไม่รู้อ้วน หัวก็เห็น สิกินนี่ปะนี่
ละ
ข้อยก็จำเขาบ่ค่อยได้ ข้อยจำคนบ่ค่อยได้
พากันมางานหยังก่อนนะ
งานแต่ง
เอาบุญเออ โพดโพดเนาะ ดีใจเนาะ ได้ลูกเขยหลานเขย เออ
แต่งงานดีใจ
จานบ่เผ็ดยังถ่าเจ้าอยู่ เอาได้เท่าใดก่อนนั่นแหม
อันนี้มันผูกแขนบ่
เออ เออ
15,900 บาท
ป๊าด สาธุ สาธุ
ลงโต
เออ 15,000 ค่าดอง 50,000
ค่าดอง 50,000
เออ สุดยอดเลย เออ ดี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 แล้วล่ะ
มาซื้อเลขเนาะ ว่าแบบนี้แหละ กูซื้อหวยซื้อพลาดกูหั่นน่ะ
กินดอง กินดองพี่น้อง งานดองวะ ทั้งไทย ยำโพดยำเหลียเต้ เด้ผู้ใดตักเอา ตักเอาผู้ใด เออ เออ
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เร็วๆ งั้นพากลับ
เออ กิน คุณน่ะ งานดอง หลายผู้หลายคน เออ งานดองพี่น้อง งานดองน้อยๆ ไปภาคอีสานเฮา ยำยังหลายๆ เด้อ ไปตักมากิน เออ ยังหลาย เออ ตักมากินเลย บักหลาย ไปกินยาย ไปกิน เออ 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 กินแล้ววะเขา เออ เออ ก็เลี้ยง กินเลี้ยงกัน มีลาบ มียำ มีแนวกินหลายอันหลายอย่าง งานดองงานแต่งดอง
ไม่รู้บ่เนี่ย ไม่รู้บ่ ว่ามันจะ เรื่องนี้
เออ
กูบ่ฟัง กูบ่ได้ตนไผดอกกูได้ตนเจ้าของอยู่ มวนแปรตายร้องเพลงมาครับนอนหมุนเมียกูตีสองเมียลุกไปพาไปกรีดยางแม่ มันก็มวนอยู่ตัวนี่ว่ะ
หนึ่งหลายขวดอยู่ไหนบ้าง บ่ท่านได้กินข้าวอยู่เบิดแล้วว่านี่แม่
บ่ทันได้เบิด
บ่ได้กินแล้วยังบ่ได้กินเอายาย
บ่ทันได้เบิด
ลาบกูก็บ่ได้กินก้อยกูก็บ่ได้กิน
เดี๋ยว
ว่าย่ำให้กูแม่ไปพากลูกพวก ได้ยาย
ลงเนี่ยเดี๋ยวนี้
เนี่ยไปให้มันเบิดเบิด ยังหรอก
น้ำกินได้อยู่ เด้กินน้ำยายสมเด้ น้ำยายสมเด้
อันไหน
ลาบแม่เด้กิน
5,900
เออ
เดี๋ยวไปก่อน มันอิ่มละไปกินไป อย่าหัวหลายแล้วเด้ออย่าเอาหลายเอาหลายมันบ่มีเบิดอีแก ว่าว่าตกแต่ตกแต่มันยังอยากได้ค่ากันอยากได้ได้นะ ได้เลยอีน้องมันไปแล้วบ่ อีน้องมันไปแล้วบ่ ช่วยคน พี่นะ
ก็มีลาบมียำ กินดอง
แม่ป้ามาให้เพื่อผัวไม่ได้ข้ามต่อกับผู้ถูกแขน
บ่ผู้นี่ถือกิ้งคักเลยล่ะแม่ป้าบ่ได้ดอกนี่เอออยู่นำกันไปจนตายเวลานี่ป้าบ่ได้แล้ว
งานดอง คลิปนี้ก็ แม่ต้อยนำเสนอประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ่ายภาพงานกินดองสู่เบิ่ง อุ้ยหลายผู้หลายคนนะ งานกินดอง หลานสาวแต่งดองค่าดอง 50,000 ก็ต่างคนต่างเป็นหม้ายเลยจ้ะมาเอากัน งานดองงานแต่งดอง บ้านท่าซวงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี งานกินดองจ้า
เลยเอาไปกินเพิ่นนั่นอบไก่ไว้ถ่าเลยไปกินอยู่นำเพิ่น
สิประมาณนี้มีกับข้าวกับจะน้ำหลายอย่างเลยพี่น้อง มีลาบ มียำ
นั่งเรียนแป๊บนึงเลยไป
เป็นจังไดล่ะยาย แกบใจบ่บัดที่นี่ แกบใจบ่ เออ แกบใจบ่บัดนี้ เออ <laughs> แกบอยู่ติ
ลูกน้องอยู่โรงงาน
แกบใจ แกบใจบัดที่นี่ บ่คือแต่กี้เนาะ
จักได้
มาย่ำเลย
ก็หลานบัดนี้หลานเองน้อยๆ แม่ก็ แม่มันก็คนนั้นลูกน้องก็
คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ